ดูการขึ้นทรงนะ ขาวนวลกลืน ขาว ทำขาวเห็นไหม เราตั้งขาวเราไม่ต้องรีบตั้งสูงหรอก สามนาทีพอนะ เราตั้งขาวไม่ต้องรีบตั้งสูง ตั้งขาว ตั้งขาว ดูดูไว้อย่างเดียวเลยดู บางทีการอธิบายนี่มันก็ มันควบคู่กันไปได้ แต่ให้ดูด้วยเป็นสำคัญ จะทำให้ไวๆนะ ทำขาว ลองทรงลูกค้าบอกเอาลองทรงสั้นๆลองทรงสั้น ลองทรงสั้นแต่หวีได้นะไม่ใช่ว่าหวีไม่ได้นะ ทีนี้เราลองทรงนี้เราจะขึ้นด้านหลังก่อน เราขึ้นด้านหลัง มาจับมาใกล้ๆได้เห็นชัดๆมีทำขาวแล้วทำนวล ทำทำขาวทำนวลหวีรองทำขาวทำนวลหวีรองทำกลืนหวีลงเช็คผม เช็คผมไปเห็นขอบปุ๊บยกผมตัดปลายเห็นไหม ทำขาวทำนวล ทำขาวทำขาวทำนวล หวีลงเช็คผมยกผมตัดปลายลบขอบไปในตัว หวีต้องให้พลิ้ว เพราะนั้นแกต้องฝึกหวีกันนะแกไม่ค่อยได้จับหวีฝึกหวีกันเนี่ย นะพอไปทำงานแล้วมันทำได้ไม่ดีใช่ป่ะ หวีมันเบาๆเราฝึกมันไว้ จับมันไว้อะหวีอะ ฮะถ้า ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าสอนตัดผมเนี่ยมันทุกคนอยากเป็นเร็วกันทั้งนั้นอ่ะฉันรู้ ทุกคนอยากเป็นตัดผมเร็วกันทั้งนั้นเนี่ย เรียนเรียนตัดผมเนี่ยอยากเป็นเร็วกัน แต่ด้วยความที่เราอยากเป็นเร็วแต่เราไม่ค่อยฝึกฝนเครื่องไม้เครื่องมือเข้าใจไหม เออ แต่ถ้าใครทนอยู่นานก็แล้วแต่ <laughs> จะเข็นกันจนกว่าจะเป็นนะนะ ใครอยากอยู่นานก็อะ ถ้าไม่อยากอยู่นานก็ต้องฝึกฝน นะ ถ้าอยากแบบบินได้เร็วก็ ต้องฝึกฝนเยอะๆนะหวีใช่ไหมปุ๊บปุ๊บทุกคนยุคนี้ใครเรียนตัดผมก็อยากเป็นเร็วด้วยกันทั้งนั้นนะ บางทีบางคนนะ กี่วันเป็นโอ้โหทำยังกับ เรียนทอดกล้วยแขก ทำยังกับเรียนทำปลาท่องโก กี่วันเป็น สอนกี่วัน เฮ้ยเรียนตัดผมมันเป็นวันหรือว่าถึงจะเป็นอ่ะ มันจะเป็นวันเหรอ งานตัดผมมันเป็นงานที่ทำตัวต่อตัวกับลูกค้านะ มันเป็นงานที่ทำตัวต่อตัวกับลูกค้า ทำตัวต่อตัวให้เกิดอะไร ให้เกิดความพอใจ ให้เกิดความสวยงาม ให้เกิดความถูกใจนะ เพราะนั้นมันเป็นงานที่ทำตัวต่อตัวกับลูกค้าเนี่ยมันก็ต้อง มีประสบการณ์หลายอย่าง
นาที
นะกี่ทีแล้วนะ
สามละเอาไปห้าเลย
เออห้าแล้วไปส่งคนที่ไหนได้บ้าง
โอเคมันได้ถึงสิบหนักอยู่
เหรอ นี่ขึ้นทรงเห็นไหมขาวนวลกลืน ขาวถ่ายแนบเนื้อนวลหวีรองพอขาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนวลเอาหวีเข้ามาลองปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาหวีเข้ามาลอง พอหวีเข้ามาลองมันจะเกิดขอบเห็นไหมเนี่ยขอบเนี่ยเห็นเห็นเห็นไหมใครเกยเกยเห็นไหม ตาเห็นไหมขอบเนี่ยขอบหนาหนาปึกๆเนี่ยหวีลงเช็คผมยกผมตัดปลาย หวีลงเช็คผมยกผมตัดปลายจนกว่าขอบมันจะหายนะ หวีลงเช็คผมยกผมตัดปลาย ขาวนวลยังไม่เนียนก็ซ้ำมันได้นะ ซ้ำมันได้นะขาวนวลยังไม่เนียนเราซ้ำมันได้นะปึ๊บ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 ขาวนวล ขาวนวลขาวขาวขาวนวลหวีรองกลืนหวีลงเช็คผมยกผมตัดปลายนะนี่คือการทำงานส่วนล่างนะ นี่การทำงานส่วนล่างส่วนล่างคืออะไรขึ้นทรง ขาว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 นวลหวีรองปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขาว ขาวไม่เนียนก็ซ้ำไม่เนียนขาวไม่เนียนซ้ำไม่เนียนนวล กลืนหวีลงเช็คผมยกผมจะไปปั๊บเข้าไปปั๊บเข้าไปฮะ งั้นเราอยากเป็นเร็วยุคนี้สมัยนี้อยากเรียนอยากเป็นเร็วด้วยกันทั้งนั้นนะพออยากเป็นเร็วเราก็ต้องขยัน ต้องขยันเยอะๆเออ เพราะเราเพราะเราไม่ได้มีร้านแต่ผมเองเออ ถ้าเรามีร้านแต่ผมเองมันจะสัมผัสสัมพันธ์อยู่ทุกวัน สัมผัสด้วยแล้วก็สัมพันธ์ด้วยมันก็จะทำให้เราเป็นเร็ว นะ อ่าไหม ขาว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 นวล นวลหวีรองกลืนหวีรองเห็นกลืนเราพวกนี้จะเป็นขอบปึกๆเห็นไหมยกผมตัดปลายหวีลงเช็คผมยกผมตัดปลาย หวีลงเช็คผมยกผมตัดปลายขาวนวลกลืนทำพร้อมกันไปเลยทีเดียว step เดียวกันเลยเห็นไหม step ต่อเนื่อง